ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง รัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เราเจอกันกับสาระความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองรวมไปถึงคดีปกครองตัวอย่างที่เรานำมาฝากกันนะคะ ทุกๆวันอังคาร สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่ง ทางวิทยุรัฐสภาและช่องทางของศาลปกครอง YouTube Channel ของศาลปกครองรวมไปถึง Facebook Fanpage ของศาลปกครองนะคะ คุณผู้ฟังคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พศเนาะ เป็นต้นมาเนี่ย เรามีการตรากฎหมายที่สำคัญขึ้นมาฉบับหนึ่ง ชื่อตัวพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ถือว่าเป็นกฎหมายที่กำหนดมาตรฐานในการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราใช้อำนาจของกฎหมายเนี่ยถูกต้องเป็นธรรมเป็นกลางแล้วก็ไม่ลำเอียง โดยเฉพาะเรื่องของความเป็นธรรมเนี่ย คือถ้ามีคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือมีคนใดก็ตามที่เขามีอำนาจในการสั่งการในเรื่องที่อาจจะมีเรื่องของส่วนได้ส่วนเสียนะคะ บางทีเนี่ยการขาดความเป็นกลางมันก็เกิดขึ้นได้นะ บางทีมันมีอคติอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะต้องพิจารณากันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะคำว่าอคติหรือว่าความไม่เป็นกลางนี่แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะหยิบยกเรื่องของคดีปกครองเกี่ยวกับเรื่องนี้มาพูดคุยกันนะคะ เป็นกรณีที่มีผู้บริหารท้องถิ่นสองท่านค่ะ เขาเป็นกรรมการคัดเลือกคนที่จะได้รับทุนการศึกษา แต่ว่าไปไปมาๆกลับคัดเลือกให้ตัวเองค่ะเป็นคนที่ได้รับทุนการศึกษานั้นด้วย อ้าว ทำได้ไหมนั่นนะคะ เพราะว่าเป็นกรรมการและ และเลือกตัวเองได้หรือเปล่า เรื่องราวของคดีนี้เป็นยังไง วันนี้เราจะมาคุยกับคุณทัตตรส กุศลมโน วิทยากรจากสำนักกฎ เอ่อ ขออภัยค่ะ วิทยากรจากสำนักงานศาลปกครอง จะนำรายละเอียดมาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้คุณทัตตรสอยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณประภัสและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะเรื่องของความเป็นกลางมันเป็นนามธรรมเหมือนกันเนาะ คือเวลาเราจะพูดถึงความเป็นกลางตามตัวบทกฎหมายเนี่ย คือมัน มันจะตีความยังไงอะ มีขอบเขตแค่ไหน กฎหมายระบุอะไรยังไงไว้บ้างคะ
ในส่วนของเรื่องความเป็นกลางค่ะมันก็ดูจะเป็นนามธรรมอย่างที่คุณประภัสว่านะคะแต่ว่าอาจจะต้องปูพื้นให้ท่านผู้ฟังทุกท่านอย่างนี้ก่อนนะคะว่า ก่อนที่จะมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ ในส่วนของหลักความเป็นกลางเนี่ยค่ะจะปรากฏอยู่ในบทบัญญัติของกฎหมายเฉพาะนะคะเป็นบางฉบับเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะหลักความเป็นกลางเรื่องแรกก็จะอยู่ใน ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะคะซึ่งกำหนดหลักความเป็นกลางของผู้พิพากษาไว้นะคะ หรือในกรณี หลักความเป็นกลางนะคะของคณะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการนะคะจะมีการกำหนดหลักความเป็นกลางนะคะไว้ในพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะในวงราชการนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของหลักความเป็นกลางนะคะ ต่อต่อมานะคะเมื่อมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะคะ ตัวพระราชบัญญัติตัวนี้ค่ะจะถือว่าเป็นกฎหมายกลางนะคะซึ่งได้วางหลักเกณฑ์ทั่วไปหลักเกณฑ์ทั่วไปนะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะใช้หลักในการปฏิบัติราชการทางปกครองนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ผู้พิจารณาเรื่องทางปกครองนะคะและผู้ทำคำสั่งทางปกครองนะคะมันจะถือหลักว่าจะต้องไม่มีส่วนได้เสียนะคะในเรื่องนั้นนะคะในส่วนนี้เองก็คือเพื่อเป็นคือเพื่อเป็นการวางหลักประกันในความเป็นธรรมนะคะแล้วก็คำถามที่ว่าหลักความเป็นกลางตามกฎหมายเนี่ยมีขอบเขตแค่ไหนนะคะ ตามสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ค่ะจะกำหนดไว้ในมาตรา สิบสาม นะคะซึ่งจะมีการกำหนดนะคะว่าเจ้าหน้าที่ที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะจะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้นะคะ ก็คือ ตัวแรกนะคะก็คือ เจ้าหน้าที่นะคะจะต้องเป็นจะเป็นคู่กรณีเองไม่ได้นะคะ แล้วก็ในกรณีที่สองนะคะเจ้าหน้าที่จะเป็นคู่หมั้นหรือคู่สมรสของคู่กรณีไม่ได้ค่ะ แล้วก็ในกรณีกรณีที่สามนะคะ จะเป็นญาติของคู่กรณีนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะเป็นบุพการีหรือผู้สืบสันดานไม่ว่าชั้นใดๆหรือลูกพี่ลูกน้องหรือพี่น้องนะคะนับได้เพียงสามชั้นนะคะหรือว่าเป็นญาติเกี่ยวพันทางแต่งงานนับได้สองชั้นนะคะอย่างนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ในส่วนที่สี่นะคะก็คือเจ้าหน้าที่นะคะจะเป็นหรือเคยเป็น ผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้พิทักษ์หรือผู้แทนหรือคู่หรือตัวแทนคู่กรณีไม่ได้ค่ะ แล้วก็ตัวในส่วนที่ห้านะคะตัวเจ้าหน้าที่นะคะจะเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหรือลูกหนี้หรือเป็นนายจ้างของคู่กรณีไม่ได้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้นอกจากนี้นะคะก็จะมีการตีความในวงกว้างอีกทีหนึ่งว่าการออกคำสั่ง หรือผู้วินิจฉัยนะคะจะมีความสัมพันธ์อย่างหนึ่งอย่างใดก็ไม่ได้นะคะรวมไปถึงกรณีผู้มีอำนาจวินิจฉัยนะคะเคยพิจารณาวินิจฉัยการในเรื่องนั้นมาก่อน ในโอกาสอื่นๆนะคะหรือสถานอื่นก็ไม่ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเคยเป็นเจ้าหน้าที่หรือกรรมการที่เคยพิจารณาสั่งการนะคะหรือลงมติในเรื่องนั้นมาก่อน ในก่อนการดำรงดำรงตำแหน่งหรือสถานะอื่นนะคะ หรือว่าเป็นกรณีที่เคยเป็นกรรมการในคณะกรรมการนะคะ มีส่วนได้เสียในเรื่องที่คณะกรรมการต้องพิจารณาและลงมตินะคะ ในส่วนนี้กรรมการนะจะต้องออกจากที่ประชุมด้วยอะค่ะ ซึ่งในส่วนนี้ก็เดี๋ยววันนี้เตรียมเคสนะคะ ที่ลักษณะคล้ายๆกันมาเล่าให้ฟังด้วยค่ะ
ค่ะ สำหรับเคสที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ย เรื่องราวเป็นยังไงเหรอคะ
สำหรับเคสในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเคสนะคะที่ ผู้ฟ้องคดีนะคะ ซึ่งดำรงตำแหน่ง นายกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ได้ยื่นฟ้องนะคะ อดีตนายกนะคะ และอดีตรองนายก อบต.คนก่อนหน้านะคะ ว่า ท่านอดีตนายกและรองรองนายกทั้งสองคนเนี่ยค่ะ ได้รับการแต่งตั้งนะคะ ให้เป็นคณะกรรมการในการพิจารณาคัดเลือกทุนการศึกษานะคะ ซึ่งตัวนายกแล้วก็อดีตรองนายกเนี่ยได้คัดเลือกตัวเองนะคะ ให้เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับทุนการศึกษานะคะ ตามหลักสูตรของรัฐพนักสารบัณฑิตนะคะ สาขาการปกครองท้องท้องถิ่นนะคะ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็มีการร้องเรียนนะคะ แล้วก็ กลายมาเป็นข้อพิพาทนะคะ เกี่ยวกับการอนุมัตินะคะว่า ในการอนุมัติในการให้ตัวผู้ถูกฟ้องคดีที่สองนะคะ ก็คือตัวอดีตนายกและรองนายกเนี่ยได้รับทุนการศึกษานะคะ ในศาลปกครองขอนแก่นนะคะ ซึ่งในเคสคดีนั้นนะคะศาลปกครองขอนแก่นเนี่ยได้มีคำพิพากษานะคะ ถึงที่สุดนะคะ ให้เพิกถอนคำสั่งอนุมัติให้ทุนการศึกษาแก่ผู้ถูกฟ้องคดีที่สองนะคะ เนื่องจากเห็นว่าเป็นการต้องห้ามนะคะ ต่อหลักความเป็นกลางตามมาตรา สิบสาม นะคะ อนุมาตราหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะคะ ซึ่งตามกฎหมายดังกล่าวนะคะ ห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นคู่กรณีนะคะทำการพิจารณาในการ ทำการพิจารณาทางปกครองในเรื่องนั้นนะคะ แต่ในเคสเนี้ยตัวผู้ถูกฟ้องคดีที่สองนะคะ ได้ทำการลงมติ คัดเลือกตัวเองให้เป็นผู้รับทุนเสียเองนะคะ ดังนั้นคำสั่งอนุมัติตัวนี้ค่ะ จึงเป็นคำสั่งที่ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยตัวผู้ฟ้องคดีในฐานะในฐานะนายกอบตคนปัจจุบันเนี่ยค่ะ ก็เลยได้มีหนังสือนะคะ แจ้งไปยังตัวผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองนะคะ ให้ส่งคืนเงินตัวทุนการศึกษาที่อนุมัติไปแล้วนะคะ คนละ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ปรากฏว่ามีหนังสือแจ้งเตือนไปแล้ว ตัวผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองก็ไม่ดำเนินการใดๆนะคะ ถึงแม้ว่า จะมีจะมีการปรากฏข้อเท็จจริงนะคะ ว่ามีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดนะคะ ซึ่งปรากฏผลการพิจารณาอยู่แล้วนะคะ ว่าการกระทำของผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองนะคะ ถือเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงโดยผิดกฎหมายนะคะ เป็นคือเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบก่อให้เกิดความเสียหายต่ออบตนะคะ เข้าข่ายการกระทำละเมิดตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดก็ตามนะคะแต่ว่าได้มีหนังสือแจ้งเตือนก็แล้วถึงสามครั้งนะคะตัวผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองก็ยังเพิกเฉยนะคะ ผู้ฟ้องคดีเลยต้องนำคดีมาฟ้องต่อศาลอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็ทราบว่าคดีนี้นะคะ สู้กันไปสู้กันมาจนถึงศาลปกครองสูงสุดเลยนะคะ ผู้ฟ้องคดีเขามีข้อโต้แย้งอะไรไปบ้างคะเนี่ย
ผู้ฟ้องคดีอะค่ะในส่วนนี้เขาเห็นว่าการกระทำของตัวผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองนะคะก็คือตัวอดีตนายกและรองนายกเนี่ยเป็นการกระทำที่ทำให้ตัวอบตนะคะได้รับความเสียหายนะคะประกอบกับนะคะมันมีเหตุขัดข้องในการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการการบังคับทางปกครองนะคะเนื่องจาก ตัวอบตนะคะเป็นองค์กรขนาดเล็กนะคะยังไม่มีบุคลากรที่เพียงพอนะคะที่จะใช้มาตรการบังคับทางปกครองได้ด้วยตนเองนะคะ ก็เลยเป็นเหตุให้ทางผู้ฟ้องคดีเนี่ย ต้องนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองนะคะ ซึ่งในส่วนของการฟ้องคดีครั้งนี้ค่ะ ตัวผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองนะคะเขาก็ได้มีการโต้แย้งในส่วนของเขตอำนาจศาลมาด้วยนะคะว่าตัว ผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยตอนนี้ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วเพราะฉะนั้นคดีที่มาฟ้องในคดีเนี้ย ไม่อยู่ในเขตอำนาจของศาลปกครองอีกต่อไปนะคะ ก็เลยมีการโต้แย้งว่า ศาลปกครองชั้นต้นที่รับคดีไว้ค่ะ ไม่มีอำนาจที่จะพิจารณาพิพากษาต่อไปนะคะและการที่ผู้ถูกฟ้องคดีไม่ชำระเงินเนี่ยก็เพราะว่าตัวคำพิพากษาศาลปกครองขอนแก่นนะคะ ก็ไม่ได้มีคำพิพากษานะคะให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองเนี่ยชดใช้ทุนการศึกษาแต่อย่างใดนะคะดังนั้นเขายังยืนการค่ะว่าเขาเนี่ยไม่ต้องรับผิด ใช้ คืนเงินทุนการศึกษาให้แก่อบตยังก็ตัดค่ะ
ค่ะ คือ คือพอแบบนี้เนี่ยค่ะ ทางศาลมีความเห็นยังไงคะ กับประเด็นที่ผู้ฟ้องคดีมีการอ้างในลักษณะแบบนี้ออกมา
ในส่วนนี้เองนะคะ ศาลก็มองว่าการที่ศาลปกครองชั้นต้นรับคดีไว้พิจารณานะคะ เนื่องจากได้พิจารณาแล้วนะคะว่าคดีเนี่ยอยู่ในอำนาจการพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองนะคะแม้ในกรณีนี้ค่ะผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยได้มีการกล่าวอ้างนะคะว่าคดีเนี่ยเป็นคดีเกี่ยวกับลาภไม่ควรได้นะคะซึ่งจริงๆแล้วมันจะอยู่ในเขตอำนาจการพิจารณาพิพากษาของศาลยุติธรรมนะคะแต่ว่าในการโต้แย้งของผู้ผู้ถูกฟ้องคดีนะคะเขาไม่ได้โต้แย้งโดยทำเป็นคำร้องโดยเฉพาะนะคะก็เลยไม่เข้าเงื่อนไขนะคะของพระราชบัญญัติว่าด้วยการชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลนะคะ ก็คือข้อโต้แย้งนั้นนะก็จะถือว่าเป็นเพียงข้อต่อสู้คดีเท่านั้นนะคะในกรณีนี้ศาลปกครองอ่ะจึงจึงไม่เข้าข่ายอะค่ะว่าศาลปกครองต้องทำความเห็นส่งไปยังศาลยุติธรรมเพื่อพิจารณานะคะ แต่ศาลมองว่าเมื่อคดีเนี่ยค่ะผู้ฟ้องคดีเนี่ยฟ้องขอให้ตัวผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองนะคะชดใช้เงินทุนการศึกษาที่ได้รับไปแล้วนะคะ ซึ่งมันมันมีเหตุมูลเหตุสืบเนื่องมาจากการที่ศาลปกครองขอนแก่น ได้มีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งอนุมัติให้ทุนการศึกษานะคะ ในเคสนี้ศาลก็เลยมองว่าเป็นคดีพิพาทนะคะเกี่ยวกับการกระทำละเมิดของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายนะคะเป็นคดีพิพาทตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุมาตราสามนะคะแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองนะคะ จึงอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองค่ะ และเมื่อคดีเนี้ยผู้ฟ้องคดีนำคดีมายื่นฟ้องภายในกำหนดระยะเวลาหนึ่งปีนะคะนับแต่วันที่รู้หรือหรือควรรู้เหตุของการฟ้องคดีนะคะในเคสเนี้ยศาลจึงรับคดีดังกล่าวไว้พิจารณาได้ค่ะ
ค่ะ คราวนี้พอคดีมาสู่การพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดแล้ว ทางศาลมีความเห็นอะไรให้กับคดีนี้บ้างคะ
ในส่วนนี้ค่ะศาลปกครองสูงสุดนะคะก็พิจารณาแล้วเห็นว่านะคะในส่วนนี้เมื่อข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏว่า องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะคะในคดีนี้ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกผู้ได้รับทุนการศึกษานะคะ ซึ่งคณะกรรมการตรงนี้ค่ะจะประกอบด้วยนะคะตัวผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งนะคะซึ่งในขณะนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งนายกนายกอบตนะคะเป็น เป็นประธานกรรมการนะคะแล้วก็จะมีผู้ถูกฟ้องคดีที่สองนะคะในซึ่งในขณะนั้นนะดำรงตำแหน่งรองนายกอบตนะคะเป็นกรรมการนะคะ ซึ่งปรากฏว่า มีผู้ยื่นความประสงค์ในการขอรับทุนนะคะจำนวนสองคนนะคะก็คือตัวก็พูดง่ายๆก็คือตัวผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งและผู้ถูกฟ้องคดีที่สองนะคะ นะคะแล้วก็ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองนะคะซึ่งเป็นทั้งกรรมการคัดเลือกผู้ได้รับ ผู้สมควรได้รับทุนนะคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ยังเป็นผู้สมัครรับทุนในขณะเดียวกันด้วยนะคะ จึงถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงนะคะในการพิจารณา กรณีการให้ทุนดังกล่าวนะคะ ศาลก็เลยมองว่าตรงนี้ค่ะ ตัวผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองเนี่ยจึงมีความไม่เป็นกลางโดยสภาพภายนอกนะคะ ซึ่งไม่อาจเข้าร่วมการพิจารณาทางปกครองในเรื่องนั้นได้นะคะอย่างที่บอกไปก็คือเป็นไปตาม มาตราสิบสามอนุมาตราหนึ่งนะคะว่าไม่มีความเป็นกลางนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นการที่ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองนะคะได้พิจารณาและมีมติอนุมัตินะคะให้ทุนการศึกษาแก่ตัวเองเนี่ยค่ะ จึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ศาลก็ยังรับฟังข้อเท็จจริงนะคะ พิจารณาจากผลการสอบสวนนะคะของคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดด้วยค่ะซึ่งในการพิจารณาของคณะกรรมการเนี่ยก็ปรากฏอยู่แล้วนะคะว่าในส่วนนี้ ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองเนี่ยปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่คัดเลือกและอนุมัติผู้ให้ได้รับทุนการศึกษานะคะ โดยฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งกฎหมายนะคะเพราะว่าเป็นการ คัดเลือกตัวเองนะฮะให้รับให้ได้รับทุนการศึกษานะคะกรณีนี้จึงถือว่าผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองนะคะได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะคะก่อให้เกิดความเสียหายต่องบประมาณของอบตนะคะ เพราะว่ามันเป็นผลทำให้ต้องจ่าย ทุนทุนการศึกษาที่ไม่ชอบไป นะคะให้แก่ตัวผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองนะคะดังนั้นนะคะเมื่อผู้ฟ้องคดีเมื่อผู้ฟ้องคดีนะคะออกคำสั่งให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองนะคะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในกรณีดังกล่าวนะคะ ตัวผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองอ่ะจึงมีหน้าที่นะคะในการต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะคะเพื่อการละเมิดให้แก่ตัวอบตนะคะ ในคดีนี้ค่ะ ศาลปกครองสูงสุดนะคะก็เลยมีคำพิพากษายืนตามคำพิพากษาศาลต้นนะคะ โดยพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองนะคะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีนะคะ เป็นเงินจำนวนคนละ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแล้วก็พร้อมดอกเบี้ยผิดนัดนับแต่วันฟ้องคดีนะคะจำนวนคนละ สองพันห้าร้อย บาทเศษนะคะรวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะคนละหนึ่งแสน ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะคะพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะคะของต้นเงินคนละ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นับตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนวันที่ศาลมีคำพิพากษาตามคำขอของผู้ฟ้องคดีค่ะแล้วก็กำหนดให้ทางตัวผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองนะคะชำระเงินภายในหกสิบวันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุดด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้ถามเป็นความรู้เพิ่มเติมอีกหน่อยนะคะ คือถ้าสมมุติว่าผู้ฟ้องคดีสองคนเนี้ยเขาไม่ยอมจ่ายเงินคืน เราจะมีมาตรการในการบังคับคดียังไงอะคะ
คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าอ่าปกติแล้วอะค่ะตามหลักแล้วนะคะเมื่อศาลปกครองนะคะหรือว่าเป็นกรณีศาลยุติธรรมก็ได้ค่ะเมื่อศาลนะคะไม่ว่าศาลปกครองหรือศาลยุติธรรมนะคะเมื่อศาลท่านมีคำพิพากษาแล้วอะค่ะคำพิพากษาจะมีผลผูกพันคู่กรณีนะคะที่ต้องปฏิบัติตามคำบังคับนับแต่วันที่กำหนดไว้ในคำพิพากษาอย่างเคร่งครัดนะคะ ซึ่งในเคสเนี่ยตัวผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยได้มีการกล่าวอ้างนะคะว่าศาลปกครองขอนแก่นนะคะมีคำพิพากษาออกมาแล้วปรากฏว่า อ้างว่าตัวคำพิพากษาศาลปกครองขอนแก่นเนี่ยไม่ได้พิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้ทุนนะคะเพียงแต่เพิกถอนคำสั่งอนุมัติรายชื่อทุนเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเขาก็ยืนการว่าเขาไม่ต้องใช้เงินนะคะในส่วนนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำให้ตัวผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามคำพิพากษานะคะก็เลยเป็นที่มาว่า ศาลเมื่อศาลศาลมีคำพิพากษาแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะบังคับคดีได้นะคะ ก็เลยทำให้การบังคับคดีเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญนะคะ อย่างอย่างอย่างมากนะคะ ในการพิจารณาพิพากษาคดีของศาลปกครองเหมือนกันนะคะ เพราะว่าศาลพิพากษามาแล้ว ปรากฏว่าบังคับคดีไม่ได้เนี่ย มันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหมคะ ในส่วนนี้เองนะคะเพื่อเป็นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาในส่วนของการบังคับคดีนะคะ ให้มีประสิทธิภาพแล้วก็สัมฤทธิ์ผลมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ก็เลยได้มีการแก้ไขนะคะ พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองเรื่องการบังคับคดีเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ซึ่งก็จะมีการเพิ่มเติม นะคะ มาตราที่สำคัญอยู่สี่มาตรานะคะ ก็คือเป็นมาตรา เจ็ดสิบห้าทับหนึ่ง นะคะ ถึงมาตรา เจ็ดสิบห้าทับสี่ นะคะ ในส่วนนี้เราขอนำเรียนท่านผู้ฟังนะคะ ตามลำดับมาตราเลยนะคะ ในส่วนของมาตราแรกนะคะ ในส่วนของมาตรา เจ็ดสิบห้าทับหนึ่ง นะคะ เจ็ดสิบห้าทับหนึ่ง จะเป็นบทบัญญัตินะคะ ที่กำหนดให้ ให้ให้สามารถที่จะนำบทบัญญัติเกี่ยวกับ การบังคับคดีตามความพิพากษาหรือคำสั่ง นะคะ ตามประมวลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะคะ มาบังคับใช้กับคดีปกครองได้นะคะ ความสำคัญของมาตรา เจ็ดสิบห้าทับหนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นการนะคะ เปิดโอกาสนะคะว่าในการบังคับคดีมันจะมีคดีบางมันจะมีอยู่คดีประเภทหนึ่งค่ะ ก็คือคดีเอกชนใช้เงินเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในส่วนของสัญญาก่อสร้างหรือสัญญาทุนการศึกษาเนี่ยค่ะ ในส่วนเนี้ยมันจะมีการบังคับคดีที่สามารถที่จะเอาบทบัญญัติวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้นะคะ กฎหมายของเราก็เลยเปิดช่องว่า เราสามารถที่จะเอาบทบัญญัติทางการบังคับคดี ตามวิแพ่งมาใช้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ
อืม
ในส่วนของ มาตรา เจ็ดสิบห้าทับสอง นะคะ เจ็ดสิบห้าทับสอง จะเป็นจะมีความสำคัญในส่วนของการกำหนดคุณสมบัติของเจ้าพนักงานบังคับคดีนะคะ ว่า เจ้าพนักงานบังคับคดีตามของศาลปกครองนะคะ จะเป็นการแต่งตั้งจากข้าราชการฝ่ายศาลปกครองที่มีคุณสมบัตินะคะ ตามที่คณะกรรมการตุลาการศาลปกครองกำหนดนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เองนะคะ เจ้าพนักงานบังคับคดีนะคะ สามารถที่จะมอบหมายให้เอกชนนะคะ หรือบุคคลอื่นมาปฏิบัติการแทนก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้กำกับของ การกำกับดูแลของเจ้าพนักงานบังคับคดีอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มาตราต่อไปนะคะ ในส่วนของมาตรา เจ็ดสิบห้าทับสาม ค่ะ เจ็ดสิบห้าทับสาม จะเป็นเคสที่เกี่ยวกับการไต่สวนนะคะ เกี่ยวกับการบังคับคดีนะคะ คือตามมาตรา เจ็ดสิบห้าทับสาม นะคะ เป็นการให้สิทธิ์ของคู่กรณีนะคะ ในการยื่นคำขอต่อศาลปกครองนะคะ ในกรณีที่คู่กรณีนะคะ ยังไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองนะคะ หรือว่าเป็นกรณีที่ มีเหตุขัดข้องในการปฏิบัติตามคำบังคับของศาลปกครองนะคะ ในส่วนนี้คู่กรณีสามารถที่จะยื่นคำร้องนะคะ เพื่อให้ศาลพิจารณานะคะ หรือไต่สวนและมีมีมีคำสั่งนะคะกำหนดวิธีการดำเนินการให้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลได้อะค่ะ อันนี้ก็ขอยกตัวอย่างเช่นนะคะเอ่ออย่างเช่นในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาให้รื้อถอนอาคารนะคะ แล้วปรากฏว่า ตัวหน่วยงานนะคะ บอกว่าไม่สามารถที่จะรื้อถอนได้นะคะ เพราะว่าในส่วนนี้ มี การรื้อถอนเนี่ยอาจจะกระทบโครงสร้างสำคัญของตัวอาคารนะคะ ถ้ารื้อไปแล้วเนี่ย จะทำให้อาคารสามารถถล่มลงมาทั้งหลังได้อย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนนี้มันจะมองว่าเป็นกรณีที่หน่วยงาน พยายามจะปฏิบัติตามคำพิพากษาแล้ว แต่ปฏิบัติไม่ได้นะคะ เพราะมีเหตุขัดข้องนะคะ ในส่วนนี้เองนะคะ หน่วยงานก็ในฐานะผู้คู่กรณีเนี่ยก็สามารถที่จะยื่นคำร้องต่อศาลนะคะ ตามมาตรา เจ็ดสิบห้าทับสามได้นะคะ เพื่อให้ศาลไต่สวนนะคะ ว่าเออจะเอาในส่วนนี้ที่มีปัญหาเหตุขัดข้องตรงนี้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่า ศาลศาลปกครองค่ะจะมีอำนาจเข้ามาไต่สวนนะคะ เพื่อช่วยให้การบังคับคดีนะคะ สามารถที่จะ ดำเนินการต่อไปได้อะค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ มาตราสุดท้ายนะคะ ในส่วนของมาตรา เจ็ดสิบห้าทับสี่ค่ะ เจ็ดสิบห้าทับสี่จะเป็นในส่วนของมาตรการปรับในชั้นบังคับคดีนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ในกรณีที่หน่วยงานทางปกครองนะคะ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาตามคำพิพากษาของศาลให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ หรือปฏิบัติล่าช้าเกินสมควรเนี่ย ศาลปกครองนะคะ สามารถที่จะไต่สวนหรือแสวงหาข้อเท็จจริงได้นะคะ ซึ่งในส่วนของในส่วนนี้ค่ะ ถ้าศาลไต่สวนนะคะ หรือแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วนะคะ ปรากฏว่าข้อเท็จจริงรับฟังได้เพียงพอว่าการที่ไม่ปฏิบัตินะคะ หรือปฏิบัติล่าช้าเนี่ยค่ะ เกิดจากเหตุอันไม่สมควรนะคะ ศาลปกครองนะคะ มีสามารถมีคำสั่งนะคะ ปรับหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ไม่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นได้นะคะในส่วนนี้ค่ะศาลสามารถมีคำสั่งปรับได้นะคะ ครั้งละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะคะ หรือไม่งั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าศาลอาจจะใช้ศาลอาจจะมีการแจ้งผู้บังคับบัญชาหรือผู้กำกับดูแลอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ เพื่อให้ดำเนินการนะคะ หรือสั่งการนะคะ หรือลงโทษทางวินัยก็ได้ค่ะ ตัวอย่างที่ท่านผู้ฟังอาจจะ เคยได้รับฟังข่าวนะคะ อย่างเช่นในส่วนของคดีป้าทุบรถนะคะ ในส่วนนั้นเนี่ยก็เป็นตัวอย่างนะคะว่าศาลได้มีคำสั่งปรับนะคะผอ.เขตประเวศนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ในในตัวคำสั่งปรับเนี่ยค่ะ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่ศาลใช้คำสั่งปรับตามมาตรา เจ็ดสิบห้าทับสี่ ค่ะ
อ๋อค่ะ ในกรณีที่ผู้ฟ้องคดีเขาพ้นจากการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไปแล้วนี่ก็ดำเนินการทางวินัยไม่ได้ใช่ไหมคะคราวนี้การบังคับคดีจะต้องทำในลักษณะแบบไหนอะคะ
ในส่วนนี้ค่ะคดีนี้ต้องบอกจริงว่าการบังคับคดีกรณีของเคสอันนี้ค่ะจะถือว่าเป็นกรณีที่เอกชนใช้เงินนะคะซึ่งในส่วนของการบังคับคดีนะคะจะมีการยึดทรัพย์นะคะแล้วก็รวมถึงมีการอายัดนะคะแล้วก็จะมีการนำทรัพย์ที่ยึดไว้เนี่ยออกขายทอดตลาดนะคะ โดยการบังคับคดีคดีนี้ค่ะ เมื่อเป็นคดีที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาต้องใช้เงินนะคะในส่วนนี้ตาม ระเบียบของที่ประชุมใหญ่ของตุลาการศาลปกครองสูงสุดนะคะในข้อหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะจะกำหนดว่า ให้ดำเนินการภายในในสิบปีนะคะนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งในชั้นที่สุดนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ค่ะถ้าอย่างตัวอย่างคดีเนี้ยถ้าตราบใดที่ยังไม่มีการชำระ ยอดเงินตามคำพิพากษานะคะตัวดอกเบี้ยก็จะมีการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้จำนวนเงินที่ต้องบังคับคดีเพิ่มขึ้นด้วยค่ะคุณนภพัฒน์ค่ะ
อ๋อค่ะ วันนี้นะคะก็ได้สาระความรู้นะคะ ต้องขอบคุณค่ะ คุณทัตรสกุศลมโนนะคะ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกัน เจอกันทุกๆวันอังคารค่ะ บ่า เอ่อ ช่วง สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้คุณทัตรสกุศลมโนและดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้ แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป